สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สสกทม โวยสภา ส่อทุจริต เวลางดประชุม ตัดกลไกถ่วงดุล ให้รัฐบาลทำงานโดยไม่ตรวจสอบ เท่าพิภพชี้ ห้ามประชุมสภาสองอาทิตย์ ส่อทุจริต ตัดกลไกถ่วงดุล ประวิงเวลา แก้รัฐธรรมนูญ ยัน ประชาชนเดือดร้อน ผู้แทนต้องช่วยเหลือ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม นายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ห้ามอำนาจนิติบัญญัติทำงาน แต่ไม่ห้ามฝ่ายบริหารและตุลาการ การที่ห้ามประชุมสภาสองสัปดาห์ ตัวผมมองว่าอาจเป็นการส่อทุจริตอย่างหนึ่งของสสฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่า เพราะเป็นการตัดกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจบริหาร คอร์รัปชันเวลาการทำงาน เป็นการประวิงเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญ ลิดรอนสิทธิผู้หญิงที่จะได้พรบทำแท้งอย่างถูกกฎหมายเสียด้วย และในวันที่ ห้า มกราคม ชวน หลีกภัย ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงการที่พรรคฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติ เพื่อขออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลว่าเป็นไปตามกฎหมายปีละครั้ง ฝ่ายค้านสามารถเสนอได้ทันทีเมื่อพร้อม จากนั้นสภาจะเอาเข้าระเบียบวาระ และส่งต่อไปยังฝ่ายบริหารต่อไป พร้อมย้ำว่าโควิด สิบเก้า ไม่ใช่อุปสรรคในการดูแลประชาชน สุดท้ายแล้วใจจริง ผมอยากให้มีการประชุมสภานะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้ทำหน้าที่ให้สมกับที่พี่น้องประชาชนไว้ใจ เลือกพวกเราเข้ามา หลังจากที่ผมคิดวิเคราะห์ ลองมองในมุมของรัฐ จึงได้ข้อสรุปมาว่า ไม่ว่าวิกฤตใด รัฐก็ควรพร้อมทำหน้าที่เสมอ เพราะรัฐต้องมั่นคง และเป็นจุดยึดเหนี่ยวของประชาชน ผมขอเสนอแนวคิดนี้ว่า ถ้าเรามีสสห้าร้อยคน ผมสามารถทำ Rapid Test กันไปก่อนได้ไหม รอผล แล้วก็ประชุมกันก็ได้ และในห้องประชุมสุริยันที่ใหญ่โตในปัจจุบัน ก็มีการป้องกัน นั่งเว้นระยะห่างกันได้อยู่แล้ว สิ่งที่ขาดคงเป็นการกำชับของทุกคนให้ใส่หน้ากากป้องกันตัวเอง ผมยังมองว่าพวกเรายังประชุมได้ เพราะประชาชนต้องมาก่อน เพราะชื่อเต็มของสภาคือ สภาผู้แทนราษฎรไทย House of Representatives of Thailand เวลาใดที่ประชาชนเดือดร้อน เราต้องช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ